สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาเรียนออนไลน์ในรูปแบบวิดีทัศน์การสอนนะคะ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูผู้สอนนะคะ ครู Maliwan Thonbot เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือความหมายของเทคโนโลยีการประดิษฐ์นะคะ โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2รายวิชาการงานอาชีพง16101 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องงานประดิษฐ์ เรื่องความหมายของเทคโนโลยีการประดิษฐ์ มาตรฐานการเรียนรู้ง1.1 เข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการจัดการ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการแสวงหาความรู้ มีคุณธรรม และลักษณะนิสัยในการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัว ตัวชี้วัดง1.1 ป6/1 ตั้งใจ และรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่การงานง1.1 ป6/2 ทำงานด้วยความเพียรพยายามและอดทนเพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 อธิบายความหมายของเทคโนโลยี ข้อ 2 วาดภาพผลลัพธ์ของเทคโนโลยีที่เป็นสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อ 3 เห็นความสำคัญของเทคโนโลยี สาระสำคัญ เทคโนโลยีหมายถึงการนำความรู้ทักษะและทรัพยากรมาสร้างสิ่งของเครื่องใช้ ผลิตภัณฑ์ หรือวิธีการ โดยผ่านกระบวนการเพื่อแก้ปัญหาหรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ นักเรียนมาดูสถานการณ์ที่ 1 นะคะ ดารณีซักผ้าด้วยมือเป็นประจำสัปดาห์ละ 3 ครั้ง โดยแต่ละครั้งใช้เวลาในการซักผ้า 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ หลังจากนั้นจึงทำการบ้านนะคะ ต่อไปสถานการณ์ที่ 2 ทิพอาภาซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าสัปดาห์ละ 2 ครั้ง โดยขณะเครื่องซักผ้ากำลังทำงาน ทิพอาภาจะนั่งทำการบ้านไปด้วยนะคะ เมื่อซักผ้าเสร็จ ทิพอาภาก็ทำการบ้านเสร็จพอดีนะคะ ดารณีซักผ้าด้วยวิธีใดคะนักเรียน ซักผ้าด้วยมือใช่ไหมคะ ต่อไปทิพอาภาซักผ้าด้วยวิธีใด ทิพอาภาซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้านะคะ ถ้าต้องการประหยัดเวลาและแรงงานในการซักผ้าและทำการบ้าน นักเรียนจะปฏิบัติตามบุคคลใด ควรปฏิบัติตามทิพอาภาใช่ไหมคะ เพื่อทำให้ประหยัดเวลาไปด้วยนะคะ การนำความรู้ทักษะและทรัพยากรมาสร้างสิ่งของเครื่องใช้ ผลิตภัณฑ์หรือวิธีการโดยผ่านกระบวนการเพื่อแก้ปัญหาหรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ เช่น การใช้เครื่องซักผ้าแทนการซักผ้าด้วยมือ เรียกว่าเทคโนโลยี ตัวอย่างผลลัพธ์ของเทคโนโลยีที่เป็นสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะนักเรียนดูภาพแรกในอดีตนะคะ สิ่งที่ทำให้เราคลายร้อนได้ก็คือพัดนั่นเองนะคะ ต่อไปปัจจุบัน มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในการ ประดิษฐ์สิ่งของนะคะก็คือมีการพัฒนามาเป็นพัดลมนะคะแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆก็เป็นแอร์นะคะทำให้เกิด ความเย็นนะคะ การนำความรู้ทักษะและทรัพยากรมาสร้างสิ่งของเครื่องใช้นะคะผลิตภัณฑ์หรือวิธีการโดยผ่านกระบวนการเพื่อแก้ปัญหาหรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์เรียกว่าเทคโนโลยีนะคะ วันนี้นะคะครูมีงานให้นักเรียนทำ1ชิ้นงานก็คือให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีผลลัพธ์ของเทคโนโลยีที่เป็นสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน1อย่างนะคะ พร้อมอธิบายประโยชน์ไว้ใต้ภาพด้วยนะคะทำลงสมุดนะลูก ภาพแรกนะคะในอดีต เมื่อสักครู่ที่เราเรียนไปที่ครูยกตัวอย่างก็คือพัดใช่ไหมคะ ในอดีตเราใช้พัดในการทำให้เกิดความเย็นนะคะ ปัจจุบันมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็คือมีการพัฒนามากขึ้นจากพัดก็กลายเป็นพัดลมจากพัดลมก็กลายเป็นแอร์นะคะเพื่อทำให้ ทำไมคะ เราเกิดความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะประโยชน์ก็คือเพื่อคลายความร้อนนะคะมีความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตนะคะ นักเรียนอาจจะทำเป็นอย่างอื่นก็ได้อาจจะไม่ได้กำหนดว่าเป็นพัดหรือเป็นแอร์เป็นพัดลมอาจจะเป็นสิ่งของอื่นๆก็ได้นะคะอาจจะเป็นสมัยก่อนนะคะ เป็นเกวียนใช่ไหมคะเกวียนที่ใช้ในการเดินทางปัจจุบันใช้อะไรอะคะนักเรียน ใช้รถใช่ไหมคะนักเรียนก็สามารถที่จะ ทำชิ้นงานออกมาได้นะคะมีหลายอย่างหลายประเภทเลยให้นักเรียนศึกษาแล้วก็ทำลงสมุดนะลูกวาดให้สวยๆนะคะแล้วก็เขียนประโยชน์ให้ครูอ่านได้ชัดเจนนะคะทำเสร็จแล้วส่งให้คุณครูตรวจนะคะสัปดาห์นี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ